สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อเขาประทับใจอะไรในตัวคุณ เขาประทับใจในความน่ารัก ในความ ที่คุณเป็นคนที่มีมุมเหมือนเด็ก ในบางครั้ง นะคะ แบบมันมีมุมน่ารักน่ารักอะ่ะ มีมุมเพ้อฝัน มีมุมที่เหมือนมีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ชอบคิดชอบทำชอบลองอะไรใหม่ๆ พยายามที่จะ เหมือนกำลังค้นหาตัวเองอะไรแบบนี้ด้วย คือคุณเป็นคนที่ จินตนาการแล้วก็ไม่ใช่แค่ปล่อยให้มันอยู่ในจินตนาการอะแต่ว่าพยายามที่จะลงมือทำถึงแม้มันจะแค่แบบ เพิ่งเริ่มต้นหรือว่ามันอาจจะยังดูไม่จริงจังมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาที่คุณตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า คุณให้ความสนใจกับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่อง คุณดูมีเสน่ห์คุณดูน่ารัก คุณดูแบบ เหมือนเป็นเด็กที่อยากจะเรียนรู้ เป็นเด็กที่มีความ กระตือรือร้น อยากจะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็เป็นคนที่บางครั้งก็มีความขี้อ้อนนะคะ ขี้อ้อนแล้วก็พูดจา คำพูดคำจาของคุณมันมีแบบมีความน่ารัก เหมือนเด็กๆอะ่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นตลอดเวลานะ เรารู้สึกว่า คุณไม่ได้แบบมีมุมแบบเนี้ยตลอดเวลา ไม่ใช่คนง้องแงงงุ้งงิ้งอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ทำเสียงสองเสียงสามตลอดเวลา แต่ว่ามันจะเป็นแค่บางช่วงบางจังหวะ ซึ่งเขาก็รู้แหละว่า ถ้าคุณอยากจะอ้อน คุณก็จะทำแบบนี้ คุณก็จะพูดแบบนี้ คุณจะมี action แบบนี้อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ คุณเหมือนจะเป็นคนที่มีความมั่นใจแต่ก็ไม่ถึงกับมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ งงไหมคือมันดูย้อนแย้ง คือมีความมั่นใจ แต่จริงๆแล้วก็มีความกังวล มีความกลัว เหมือนภายนอกอะ่ะ เหมือนแบบฉันอยากทำสมมตินะ เนี่ย ฉันอยากทำแบบนี้ ฉันอยากทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ และฉันจะต้องทำให้ได้ เนี่ย ภายนอกคุณจะเป็นแบบนี้ จะดูแบบเฮ้ยเหมือนมั่นใจ เหมือนจะต้องแบบมุ่งมั่นมากๆเลย แต่ในใจคุณก็จะแบบมีความ มันจะได้ไหมวะ มีความกังวลอะไรอย่างเงี้ย แบบมันจะรอดไหมเนี่ย แล้วอาการของคุณเวลาเป็นแบบเนี้ย คือมันดูน่ารักดีสำหรับเขา คือไม่ต้องมั่นใจแบบ 100% ก็ได้ ไม่ต้อง perfect ไปหมดทุกอย่างก็ได้ บางครั้งก็คือ ถามบ้างก็ได้ มีอะไรไม่เข้าใจ หรือว่ามีอะไรที่แบบไม่มั่นใจปรึกษาคนอื่นบ้างก็ได้อย่างเงี้ย มันก็ดูแบบ ดูน่ารักดี มันดูเหมือนกับว่าคุณลดอีโก้ของคุณลงมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่รู้สึกได้ก็คือว่าสิ่งที่เขาประทับใจอ่ะ ก็คือเหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ใจดีจิตใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย คุณปิดหูปิดตา คุณแบบว่าไม่เอามาใส่ใจอ่ะ ค่อนข้างจะมองโลกในแง่ดีมากกว่า แล้วก็อยากจะอยู่ใน energy อยากจะอยู่ในพลังงานที่มันเป็นบวก ที่มันทำให้มีความสุข ที่มันทำให้สบายใจ ถ้าอะไรที่มันเป็นปัญหาแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆ คุณปล่อยได้ คุณก็ปล่อย ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บ้าง ทำเป็นหูทวนลมบ้าง ทำเป็นมองไม่เห็นบ้าง หูหนวกตาบอดบ้าง เป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย บางเรื่องปล่อยได้คุณก็ปล่อย คุณไม่ใช่คนที่แบบว่าจู้จี้จุกจิกอะไรมากมายนักนะคะ แล้วก็เพราะว่ามันเหมือนกับคุณไม่อยากทำให้เรื่องเล็กมันเป็นเรื่องใหญ่อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยคุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนใจดีจริงๆด้วยสำหรับเขานะ ที่เขามองแล้วเขาแบบประทับใจมากๆ ปกติแล้วคุณเหมือนน่าจะเป็นคนที่ชอบทำบุญหรือชอบช่วยเหลือคนอื่น บางคนอาจจะเป็นแบบ แนวทำบุญ ทำบุญกับพระพุทธศาสนาหรือช่วยเหลือคนอื่นๆ ทำบุญทำทานอะไรแบบเนี้ย หรือบางคน คนรอบตัวใครมีปัญหาอะไรมา คุณจะเป็นคนที่ห่วงใยคนอื่น แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเท่าที่คุณจะทำได้ ค่อนข้างจะใจดีอะ แล้วก็เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับด้วยอะ คุณมักจะเป็นสายเปย์ เปย์เท่าที่ตัวเองจะเปย์ได้นะ ก็ บางคนอาจจะเปย์ด้วยเงิน แบบเช่น ไปไหนมาไปเที่ยวที่ไหนมาก็จะต้องมีแบบซื้อของมาฝากคนนู้นคนนี้ จะไม่ลืมของฝากเลย กลับมาทำงานของฝากเพื่อนร่วมงานจะต้องมีต้องครบ หรือว่าถ้าไปเที่ยวไกลๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบมีของฝากมาฝากคนในบ้าน จะต้องมีครบทุกคน จะต้องนึกถึงทุกคน ลักษณะของคุณนะคะ กับเขาเนี่ยเขาก็ได้รับอยู่บ่อยๆถ้าไม่ว่าคุณจะไปไหนจะไปเที่ยวหรือไปทำงานคุณเห็นอะไรคุณก็มักจะนึกถึงเขามีซื้อของมาฝากติดไม้ติดมือให้เขาอยู่เรื่อยๆและคุณเป็นคนที่ ชัดเจนนะคะตรงไปตรงมาไว้ใจได้เชื่อถือได้ตัดสินใจทำอะไรแล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อได้ว่า โอเคมันคือการตัดสินใจจริงๆคุณตั้งใจทำจริงๆคุณ เป็นการตัดสินใจ ครั้งสุดท้ายของคุณแล้วจริงๆอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเป็นคนที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ คุณเป็นคนที่รู้จัก ใช้จ่ายประหยัดอดออมไม่ใช่เป็นคนฟุ่มเฟือย หาเงินได้ก็รู้จักเก็บ แต่คุณจะไปหมดกับอะไรรู้ไหมคุณจะไปหมดกับการช่วยเหลือคนอื่นมากกว่าตัวคุณเองอ่ะไม่ค่อยได้ใช้ส่วนตัวหรอกแต่คุณจะไปใช้กับคนอื่น เช่น ให้เงินคนอื่นให้คนอื่นยืมให้คนอื่นหรือว่าซื้อของให้คนอื่นอะไรแบบเนี้ยแต่กับตัวคุณเองอะถ้าเป็นเรื่องของตัวเองคุณจะแบบไม่ค่อยกล้าใช้เงินไม่ค่อยซื้อของจุกจิกจุกจิกหรือว่าไม่ค่อยใช้เงินแบบเอาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนานๆทีนะคะคุณจะค่อนข้างเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์ แล้วคุณก็ มีความ ขี้หึงขี้หวงแต่ว่าไม่มาก ไม่ใช่คนที่หึงหวงแล้วแบบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจนออกนอกหน้าหรือว่าทำอะไรที่มันแบบเกินงามอะ ความหึงความหวงของคุณมีและเขาก็รับรู้ได้และเขาก็ชอบเวลาที่คุณหึงเวลาที่คุณหวง เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้พูดออกมาไม่ได้แสดงออกมาแบบมากมายนะแต่อาการคุณมันจะมีออกเล็กๆน้อยๆอะ แล้วเขารู้สึกว่ามันน่ารักดี ตรงนี้ก็คือสิ่งที่เขาประทับใจแล้วคุณจะเป็นคนที่ไม่พูดมากไม่พูดเยอะ คือถ้าสมมุติอะไรที่คุณรู้สึกไม่โอเคไม่พอใจ โดยเฉพาะเรื่องที่หึงหวงอย่างเงี้ยคุณจะพูดชัดเจนครั้งเดียวแล้วจบ แต่ถ้าสมมติว่าอะไรที่มันคุยกันแล้วมันมีเหตุมีผลเข้าใจกันได้ทำความเข้าใจแล้วแบบโอเคคุณรับรู้ละว่ามันไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรคุณก็จะไม่เอาเรื่องเดิมมาพูดซ้ำซากอะไรแบบเนี้ยคือ ปล่อยผ่านได้คุณก็ปล่อย อะไรอีกที่เขาประทับใจ โอ้โหคุณเป็นคนที่แบบ อบอ้อมอารีใจดี คือเราพูดคำว่าใจดีมาหลายครั้งแล้วแสดงว่าคุณเป็นคนใจดีมากๆ เพราะไพ่มันก็ออกมาเป็นลักษณะนั้น ซ้ำๆ เป็นพลังงานเดิมๆนะคะ คุณเป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะแล้วก็ดูแลคนอื่นดี คุณมีความอ่อนหวาน มีความอบอุ่น นุ่มนวล อ่อนโยนอยู่ในตัวเอง มีความเป็นแม่สูง ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตามนะคะ คือดูแลทั้งเขา ดูแลทั้งคนรอบข้าง แล้วคุณให้ความรักความห่วงใยกับเขาแบบจริงๆจังๆ ซึ่งเขาสัมผัสได้ เขารับรู้ได้ คุณ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษา หรือว่าพูดคุยกับเขาเวลาที่เขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ได้ตลอดเวลา ต่อให้คุณช่วยอะไรเขาไม่ได้ แต่คุณก็รับฟังปัญหาของเขาได้แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความพยายาม เป็นคนมีความอดทน แล้วก็เก่ง ในการหาเงิน ทำเงินได้หลากหลายช่องทาง เป็นคนขยัน เป็นคนที่รู้จักเก็บเล็กผสมน้อยอะ่ะ คุณไม่ได้เป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วมัน ปังแบบมันตุ้มทีเดียวนะคือ ไม่ใช่ว่าทำงานเดียวแล้วรวยจากอาชีพเดียว แต่คุณเป็นคนขยัน คือคุณรู้ว่าโอเค เงินตรงนี้มันไม่พอใช่ไหม มันยังได้น้อยอยู่ คุณก็หานู่นหานี่ทำไปเรื่อยๆ คือคุณมีความพยายาม มีความมุมานะ แล้วก็มีความอดทน มีความภาคเพียร แล้วตัวคุณเองเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วด้วย มีความสามารถหลากหลายทาง หลากหลายอย่าง เพราะฉะนั้นคุณก็เลยทำได้หลายสิ่งหลายอย่าง เป็นประมาณว่าเป็น multitasking อะคุณอะ คือทำหลายๆอย่างได้พร้อมๆกัน บางคนก็คืออาจจะเป็นในเชิงที่ว่าเก่งทั้งงานบ้าน แล้วก็เก่งทั้งงานในบ้าน แล้วก็งานนอกบ้าน หาเงินก็เก่ง ทำงานบ้านก็เก่ง กลับมาบ้านดูแลบ้านทำความสะอาดบ้านดูแลครอบครัวได้ ออกไปนอกบ้านก็ทำงานหาเงินได้ คือ เก่งไปหมดทุกด้าน เก่งไปหมดทุกอย่าง และทำได้ดีด้วย อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ